สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand นะคลิปนี้ผมมารีวิวดาบเล่มนี้ให้ชมนะดาบเล่มนี้จะเป็นคาตานะโคชิระเอะนะขนาดความยาวรวมหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับส่วนสีก็จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยเนาะฝักดาบนะจะเป็นไม้แท้ทำเป็นสีดำด้านนะดำด้านแบบนี้ อ่าดำด้านสวยๆเลยนะแล้วก็เชือกพันฝักนะจะเป็นเส้นใหญ่แบบแข็งๆนะฮะนี่เลย ส่วนด้ามจับนะครับด้ามจับตัวนี้จะเป็นกระเบนแท้สีขาวนะกระเบนแท้สีขาวแบบนี้ตอกสองหมุดไม้ไผ่นะฮะแล้วก็พันด้วยผ้าสีดำ นี่เลยอ่า ส่วนซึบะนะเดี๋ยวผมจับให้ดูซึบะตัวนี้จะเป็นลายต้นไผ่แบบนี้นะครับ นี่ซึบะลายต้นไผ่สวยๆเลยนะ นี่นะ ใบดาบเล่มนี้นะครับจะเป็นเหล็กตีทบดามัสกัสลาวาแดงนะเหล็กตีทบดามัสกัสลาวาแดงนะครับแบบนี้เลยไม่มีร่องเลือดนะสันหนาแปดมิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เหล็กตีทบดามัสกัสสวยๆเลยนะฮะ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริงนะครับฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่ได้นะตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับใครสนใจใครอยากได้เล่มนี้สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะมีเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ